หวนอดีตพินิจถึงวันเก่า บ้านของเราที่เคยรุ่งเรืองก่อนมรดกตรึงใจในนาคร ย้อนให้เราไม่ลืมต้นกำเนิด รากเดิมที่เสริมให้รุ่งเรือง นั่นคือเมืองที่บรรพชนสร้างไว้ ความงดงามทุกอย่างล้ำค่าทางใจ อย่าลืมไปลองทบทวนอดีต วันวานจะสอนเป็นบทเรียน โลกจะเวียนหมุนไปให้เราปรับใช้ คนรุ่นเดิมสร้างแนวให้คนรุ่นใหม่ ต่างยุคต่างคนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
คุณผู้ชมครับ คำว่าวังหลังคำที่ผู้คนในยุคปัจจุบันรู้จักมักคุ้นกันทั่วไปในนามของย่านเก่าที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาตรงอาณาบริเวณที่เรียกกันว่า บางกอกน้อย ภูมิสถานที่มีชื่อเรียกขานว่าวังหลังดังที่เห็นและเป็นอยู่ในอู่บ้านฐานถิ่นแผ่นดินโบราณของกรุงเทพเมืองฟ้าราชธานีของไทยมีดังต่อไปนี้ ตลาดวังหลังย่านการค้าที่ละลานตระการตาไปด้วยสรรพสินค้านานาชนิดคลาคล่ำไปด้วยวิถีชีวิตของผู้คนอึ่งอนล้นหลามทั้งของกินรสโอชาสารพัดสารพันของใช้ทุกเพศทุกวัยแหล่งใหญ่ที่ขายของมือสองซึ่งฮอตฮิตติดอันดับต้นๆจนได้รับฉายาว่า ตลาดเด็กแนว และในบริเวณที่อยู่ใกล้ชิดติดกับตลาดวังหลังเป็นที่ตั้งของสถานที่ซึ่งมีชื่อเรียกว่าวังหลังเช่นเดียวกันนั่นก็คือท่าเรือวังหลัง ท่าน้ำแห่งเจ้าพระยามหานาทีที่อยู่ตรงปลายถนนพานนกในพื้นที่แขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยท่าเรือที่มีเรือนับร้อยนับพันแล่นเข้าล่องออกลอยผ่านกันทั้งวัน ท่าเรือที่บรรดามหาชนจากทั่วทุกสารทิศใช้สัญจรผ่านเพื่อไปตามย่านต่างๆในกรุงเทพเมืองอมรมหานครของไทย นี่คือตัวอย่างส่วนหนึ่งของภูมิสถานที่มีชื่อเรียกขานกันว่าวังหลังที่ผู้คนในยุคปัจจุบันรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่ในสมัยอดีตการถิ่นฐานย่านวังหลังแห่งนี้คือสถานที่ประทับของเจ้าฟ้าที่มีพระยศถาบรรดาศักดิ์เป็นกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือพระเจ้าอยู่หัวฝ่ายหลังเวียงวังในพระราชวงศ์ชั้นสูงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งผู้คนในแผ่นดินยุคโบราณต่างเรียกขานกันว่าวังหลัง พินิจนครในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปพินิจพิเคราะห์เจาะลึกถึงวังบ้านฐานถิ่นดินแดนเก่าการที่มีความเกี่ยวพันกับราชสำนักสยามและราชวงศ์จักรีมาเป็นเวลานับร้อยปีล่วงมาแล้ว ภูมิสถานที่ได้รับการกล่าวขานกันว่าที่นี่คือคลังแห่งศิลปะวิทยาการและเป็นย่านเกิดของโรงพยาบาลแห่งแผ่นดินภูมิสถานย่านประวัติศาสตร์แห่งราชอาณาจักรไทยที่ถูกเรียกขานกันว่า วังหลัง
หวนอดีตพินิจถึงวันเก่า บ้านของเราที่เคยรุ่งเรืองก่อนมรดกตรึงใจในนาคร ย้อนให้เราไม่ลืมต้นกำเนิด รากเดิมที่เสริมให้รุ่งเรือง นั่นคือเมืองที่บรรพชนสร้างไว้
ประวัติศาสตร์แห่งราชอาณาจักรไทยในช่วงปีพุทธศักราช 2112 ถึง 2133 หรือเมื่อกว่า 400 ปีที่แล้ว ได้จารึกบันทึกเอาไว้ว่า ตำแหน่งวังหน้าและวังหลัง ถูกแต่งตั้งขึ้นมาเป็นครั้งแรก ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชา พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 17 แห่งกรุงศรีอยุธยา โดยพระองค์ทรงโปรดให้สร้างวังหน้าขึ้น เพื่อรักษาพระนครด้านทิศตะวันออก และพระราชทานให้เป็นที่ประทับในสมเด็จพระนเรศวร พระโอรสองค์แรก ส่วนวังหลังถูกสร้างขึ้นมา เพื่อรักษาพระนครตรงด้านตะวันตก และพระราชทานให้เป็นที่ประทับในสมเด็จพระเอกาทศรส พระโอรสองค์เล็ก นอกจากนั้นจากหลักฐานที่ปรากฏจดบันทึกอยู่ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับวันวลิตอย่างลิขิตถึงคำว่า วังหน้าหรือฝ่ายหน้า และวังหลังหรือฝ่ายหลังเอาไว้ด้วยว่า หลังจากพระเจ้าแผ่นดินสิ้นพระชนม์ขุนนางทั้งหลายขอร้องพระนเรศให้ขึ้นเสวยราชย์และปกครองราชอาณาจักรบรรดาขุนนางมีข้ออ้างกันว่า นอกจากพระราชกรณียกิจของพระองค์แล้ว พระนเรศยังเป็นพระโอรสองค์แรกในระหว่างพระราชบิดาครองราชสมบัติอยู่ และเป็นฝ่ายหน้าหรือเจ้าชายองค์แรก ซึ่งใกล้สายสืบสันตติวงศ์ที่สุด แต่พระนเรศไม่ประสงค์จะสืบราชสมบัติ และตรัสว่ามือพระองค์ได้เปื้อนเลือดมามากแล้ว หากจะทรงปกครองก็ทรงจะเข้มข้นเกินไป ดังนั้นพระองค์ทรงต้องการให้พระอนุชา ซึ่งเป็นฝ่ายหลัง หรือเจ้าชายองค์ที่สองขึ้นเสวยราชสมบัติแทน จวบการผ่านสมัยจนถึงในช่วงปีพุทธศักราช 2231 ถึง 2246 แผ่นดินในสมเด็จพระเพทราชา พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 28 แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงสถาปนาให้หลวงสรศักดิ์ขึ้นเป็นวังหน้า พร้อมทั้งทรงบัญญัตินามให้เรียกตำแหน่งวังหน้าว่า กรมพระราชวังบวรสถานมงคล และทรงแต่งตั้งนายจบคชสิทธิ์ขึ้นเป็นวังหลัง อีกทั้งยังทรงบัญญัตินามให้เรียกตำแหน่งวังหลังว่า กรมพระราชวังบวรสถานพิมุข ลุการผ่านสมัยจนถึงในช่วงปีพุทธศักราช 2325 ถึง 2352 รัชสมัยในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงโปรดเกล้าสถาปนาให้สมเด็จพระเจ้าหลานเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ ขึ้นดำรงพระยศเป็นกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือวังหลัง โดยรับพระราชบัญชาตามแบบอย่างกรมพระราชวังหลัง เหมือนเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ด้วยทรงมีความดีความชอบที่สามารถนำทัพไทยไปมีชัยเหนือทัพพม่า และนอกจากนั้นบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ยังประกาศให้เราได้รับรู้อีกด้วยว่า สมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศทรงดำรงพระยศเป็นพระเจ้าอยู่หัวฝ่ายหลัง หรือกรมพระราชวังหลังพระองค์แรก และพระองค์เดียวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เพราะเมื่อภายหลังการเสด็จทิวงคตของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขในปีพุทธศักราช 2349 แล้วก็มิได้มีการสถาปนาเจ้านายองค์ใดขึ้นดำรงตำแหน่งนี้อีกเลย
ตำแหน่ง วังหน้าวังหลวงวังหลังเนี่ยนะคะ เข้าใจว่าน่าจะเกิดขึ้นจากเรื่องของการตั้งทัพนะคะก็คือในลักษณะของการตำราพิชัยสงครามซึ่งต้องมีทัพหน้าทัพหลวงและทัพหลัง แล้วตำแหน่งวังหน้ากับวังหลังเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่ถือว่าเป็นพระมหาอุปราชนะคะเมื่อพระมหากษัตริย์สวรรคตผู้ที่จะขึ้นครองราชย์ก็คือพระมหาอุปราชอันนี้มันเป็นลำดับว่าพระมหาอุปราชองค์ที่1กับองค์ที่2องค์ที่1ก็คือวังหน้ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลส่วนองค์ที่2ก็คือกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขถ้าเกิดวังหน้านั้น ที่วงคตไปก่อนหรือว่ามีเหตุอันไม่สมควร อาจจะ ด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ยผู้ที่จะขึ้นครองต่อมาก็คือพระมหาอุปราชคนที่สองก็คือวังหลัง
หนึ่งในหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยที่บ่งบอกให้ทุกคนบนแดนดินถิ่นนี้ได้รับรู้ว่าในอดีตการภูมิสถานย่านนี้คือที่ตั้งของนิวาสถานบ้านวังในกรมพระราชวังหลัง นั่นก็คือแนวกำแพงเก่าการที่ตั้งเด่นยืนตระหง่านอยู่ตรงย่านตรอกวังหลังซึ่งคุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ แนวกำแพงที่ฝังความหลังอยู่ในทุกอนูของอิฐโบราณความทรงจำเรื่องตำนานวังหลังที่เคยมาลังมาเลืองเฟื่องฟูอยู่ยังถิ่นฐานย่านนี้เมื่อนับร้อยปีที่แล้ว
ในอดีตการบริเวณถิ่นฐานย่านวังหลังก่อนเคยเป็นสถานที่ตั้งของพระราชวังสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์อันเนื่องมาจากรากเริ่มเดิมทีเมื่อองค์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงโปรดเกล้าให้สร้างวังและปลูกบ้านพระราชทานแก่บรรดาเจ้านายและขุนนางผู้มีความดีความชอบณย่านวังหลังซึ่งประกอบไปด้วยวังต่างๆดังต่อไปนี้ วังสวนลิ้นจี่สถานที่ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งพระนิเวศสถานในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาเทพสุดาวดีพระพี่นางเธอพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรวมถึงเป็นพระนิเวศเดิมในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศเจ้าฟ้าที่ในการต่อมาล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าสถาปนาให้ขึ้นเป็นกรมพระราชวังหลังพร้อมทั้งพระราชทานวังสวนลิ้นจี่ให้เป็นที่ประทับ ภูมิสถานย่านวังที่ในปัจจุบันสันนิษฐานว่าคือ บริเวณที่ตั้งแต่ปากคลองบางกอกน้อยใกล้วัดอมรินทรารามไปจรดพื้นที่บางส่วนของโรงพยาบาลศิริราชนั่นเอง วังสวนมังคุดพระนิเวศสถานที่ทรงพระราชทานแก่พระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนรินทรรณเรศพระเจ้าหลานเธอในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ลุถึงต้นรัชกาลที่ 3 วังสวนมังคุดมีสภาพทรุดโทรมลงมากเนื่องจากไร้เจ้านายทรงกรมจึงทำให้ขาดแคลนทั้งกำลังคนและกำลังทรัพย์ที่จะดูแลรักษาวังไว้ให้ดีดั่งเดิมได้และในที่สุดวังนี้ก็ถูกเปลี่ยนถ่ายกลายเป็นสมบัติของราชสกุลอิสรางกูลในกาลต่อมา วังสวนมังคุดในปัจจุบันไม่ปรากฏสภาพของวังเก่าใดๆให้เห็นเว้นเสียแต่แนวกำแพงอิฐเก่าที่ตั้งอยู่บริเวณท้ายตรอกวังหลังเท่านั้น และวังบ้านปูนพระนิเวศสถานที่ทรงพระราชทานแก่พระองค์เจ้าขุนเนนพระอนุชาต่างพระชนนีกับกรมพระราชวังหลังเวียงวังที่ในปัจจุบันไม่ปรากฏหลักฐานว่าเคยตั้งอยู่ณถิ่นฐานย่านใดแต่จากพระราชวินิจฉัยในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงอธิบายเอาไว้ในหนังสือตำนานวังเก่าเมื่อราวปีพุทธศักราช 2465 ความว่า วังบ้านปูนอยู่ระหว่างวังสวนมังคุดกับวัดระฆังเพราะยังมีปรากฏตรอกเจ้าขุนเนนแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีคนที่รู้จักชื่อของตรอกนี้อีกแล้ว ในที่สุดเวียงวังประวัติศาสตร์แห่งราชธานีไทยในบริเวณถิ่นฐานย่านวังหลังก็ถูกกลบลบความสำคัญจนกระทั่งเลือนรางจางหายไปกับกาลเวลาเฉกเช่นเดียวกันกับตำแหน่งกรมพระราชวังหลังที่กลายเป็นเพียงความหลังซึ่งฝังเอาไว้อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยเท่านั้น